แล้วตอนนี้จะบอกเลยสำคัญเลยพานเห็นไหม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่สถานที่ของเราแน
หรือจะเอาเรา แล้วที่ถ้าเกิดใครแพ้ไงใครแพ้ต้องแบบว่าใส่ชุดเล่นน้ำแบบว่าแบบ
ใครแพ้ทำไม บิกินี่
บิกินี่เล่นน้ำเลย
ทำไมไม่แม่นกันเลยอะ
มา เอางี้ดีกว่า
อะไร
นาทิวเราไปเตะบอลแข่งกัน
อืม โอเค
ถ้าเกิดใครแพ้ ใส่แต่
กางเกง
ไม่ต้องใส่บิกินี่ละ ใส่กางเกงในผู้ชายแหละเราเนี่ย
พี่แม่เกิดอะไรขึ้น
มันขึ้นเยอะ สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับ na&man Channel
น้ำแมน
จะมาเปิดคลิปนะเนี่ยพ่อแม่
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
วันนี้มันเป็นวันเปิดเทอมของหนูนะหนูต้องไปโรงเรียนนะที่จริงอ่ะ
ก็อยากจะพานาทิวมาเที่ยวไง
เอา เออก็ตั้งแต่ปิดเทอมทิวไม่ได้ไปไหนไม่ใช่หรอ
เอ อ
มันก็จริงอยู่แต่มันเปิดเทอมไง
แต่เรื่องโรงเรียนไม่ต้องกลัวแม่นาเคลียร์แล้ว
แม่เคลียร์แล้วแม่เคลียร์แล้ว
เคลียร์จริงเปล่าวะ
เคลียร์จริง
และตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันที่ตลาดอยากรู้ไหม้ว่าตลาดไหน
ที่ไหน เฮ ย ตัดไหนตัดไหน
ตลาด ลมทะเลข้างหน้าจะเป็นทะเลเลยนะ
เอ้ยไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย
เออที่พักของเราโอ้โหแบบแบบนาทิวเปิดมาในตอนเช้าคือแบบ
วิวสวยมากอืม
สวยมากเออ ไปเดี๋ยวจะพาไปดูครับผมเข้ามาเป็นห้องพักเรา
อืม หุยหุยพึ่ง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 
เฮ้ยพึ่งอะไรพึ่งอะไร
พึ่ง พึ่งนี่แหละพึ่ง
ฮะเพิ่งมาถึง
พึ่งใหญ่เนี่ยพึ่งใหญ่เนี่ยพึ่งใหญ่พึ่งที่เป็นหลังอ่ะ
อ๋อ อ๋อเฮ้ยไม่ใช่เรามาถึงตั้งนานแล้วไม่ใช่เพิ่งมาถึง
โอ้ยตายแล้วทุกคนไปไปไปงั้นเราไปดูวิวทะเลกันดีกว่าครับไปฮะอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยนี่เดี๋ยวดิ ตอนนี้เราก็มากับพานเพนด้วยนะ
เจ๊ปูท้องใหญ่ดิ
ปูไหน
ไม่รู้วัวตีหลายท้องใหญ่
เอาเหรอ
เฮ้ยอยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหน
แล้วเราอยู่ไหนอะ
ผมจับไม่ทัน
จำไม่ทันประเด็นแล้วตอนนี้จะบอกเลยสำคัญเลยพานเห็นไหม
เอ้า เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่สถานที่ของเราเฮ้ยไม่ไม่ไม่เขาหมายถึงว่าเอาพึ่งเลยไหมเออไปไปนะทิว
หรือจะเอาเรา เอาพึ่งใช่ไหม ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู
พาทุกคนไปดูทะเลเอ้ยลืมลืมแนะนำแนะนำ
น้องรีวิว
อันนี้น้องรีวิวนะคะลูกชายคนเล็กของ
อร่อยเปล่าครับ
พี่หนูนากับพี่แมน
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับอร่อย
ส่วนนู้นก็จะเป็นน้องดิวอร่อยไหม
นี่เห็นหน้าตลอด
เนี่ยเมื่อวานนี้โคตรดื้อมาวันนี้เงียบกิ๊บ
เงียบดีละ
มันอายกล้องหรือเปล่าวะ
อย่าอายสิอายไหม โอ้ยอาย
โอ้ย
ไปไปไป
ข้างในดีกว่า
เอ้าเป็นไร เป็นไร
มันสะดุดความแบบโอ้โหความสวยงามของฝั่งนู้นไง
สะดุดอะไร อ๋อ
โอ้โหดูดิ เออ
อุ้ยสวยมากอันนี้ก็คือห้องพักของเรานะคะก็คือนี่ที่พักของเราแล้วพอเราแบบออกมาก็คือแบบเห็นทะเลสวยๆแบบนี้เลยทุกคน
นี่คุณคุณคุณมานี่คุณมานี่ผมจะพามาดูเราสามารถเข้าได้ทุกห้องหนึ่งถึงสี่ห้องเนี่ยเราสามารถเข้าได้ทุกห้องเลย
อะไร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  อ่าเราเราจองสี่เลยใช่ไหม
นี่หลานหลับหลานหลับ
อะไรอ๋อร้านละ
คืออยากจะบอกทุกคนนะครับว่า
ว่า
เรานอนตรงนี้ปึ๊บตอนเช้าเราเปิด
อ่า
ผ้าม่านมา ปึ๊บ โอ้โหเป็นไง
เห็นวิวทะเลเล่ย
ใช ตอนเช้าแบบแดดส่องเข้ามาคือสวยมากใช่ไหม
เออไปดีกว่าเดี๋ยวจะเสียงดังว่ะเดี๋ยวหลานตื่นก็คืออยากจะบอกว่าที่พักของเรานะคะไม่มีอะไรจะอวดนอกจากคำว่าสวยมากทุกคนเนี่ย สวยจริง และนี่ก็คือสปอนเซอร์ใหญ่ของเรานะคะสปอนเซอร์หลักนะคะก็คือ
มาดามมาดาม
มาดามโจนะคะ
อ่า มาดามแจก เงียบกิ๊บเลยตอนมาพูดไม่หยุดเลยเห็นกล้องหน่อยเงียบกิ๊บเลยสวัสดีครับแนะนำชื่อหน่อยครับ
เอาชื่ออะไร
<laughs>
ชื่อจริง
อันนี้คือตอนนี้คือมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง
มันดื่มเยอะไปหน่อยค่ะ
อ๋อดื่มเยอะไปหน่อยมันมีอาการ
เหมือนหัว
มึน
มึนหัว
เบอร์
เบอร์แล้วถามว่าเมื่อเช้านี้ได้เดินอันนี้ยัง
เหมือน เดินแล้วค่ะ
เดินแล้วเจออะไรบ้างครับ
เจอทะเล
<laughs> แล้วนอกจากทะเล
แล้วก็
พี่แมนพี่แมนมาดามยังไม่ตื่นเราเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันดีกว่าไป
เจออะไรบ้างนอกจากทะเลแล้วเจออะไรบ้าง
เจอปู
อ๋อ
ค่ะ
ปูคือได้ถ่ายมาอยู่ใช่ไหม
ได้ถ่าย
ขอขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยอ่า
จะให้ดูไหม
นิดนึงนิดนึง
มันมีคิงคองด้วยนะ
คิงคองอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ทะเล
จริงเหรอ
อืม
ตัวมันจะเป็นยังไง
ไหนไหนขอดูหน่อย
อันนี้ อันนี้ให้ดูปูก่อน
อ๋อนี่ปู
อุ้ยป
อันนีู้ปูภาพนิ่งนะคะอันนี้ค่ะ
ปูสวยมาก
อันไหนคิงคอง
อ๋อเนี่ยเหรอ
ฉันรับไม่ได้
พี่แมนทำอะไรเนี่ย
คิงคองที่หมายความว่าคือพี่แมนเนี่ย
ฉันเห็น
คือคิงโอมาดาม
ฉันตกใจหมดเลย
ว่า อ๋อ เรามีแผนจะไปไหนกันต่อ
แอเราจะอุ๊บ
อุบไว้ก่อนใช่ไหม
อืม เราจะอุ๊บไว้ก่อน
เป็นเกาะไหม
เป็นแกะ
เอาเป็นแกะเฮ้ เอาโอเค มาดามเริ่มอ่าเริ่มเริ่มตื่นแล้วเริ่มตื่นแล้วตอนนี้
เริ่มตื่นเริ่มตื่นเริ่มตื่นไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะไปใกล้ๆทะเลนะคะทุก
ครับผม
แม่น้ำมันเสียงเพลงเดียว
คน นี่ทุกคนเราจะพาไปเราจะพาไปเราจะพาทุกคนไปนะคะ เฮ้ย แต่ว่าทำไมทำไมกล้องมันดำแท้ นี่ทุกคนเป็นไงเป็นไง ทะเลใกล้ๆเลย นี่โอ้โหฝั่งนู้นก็จะเป็นเกาะนะคะทุกคนเกาะอะไรก็ไม่รู้นะ อุ้ยสวยมากอ่ะชอบมากทุกคนสวยจริงๆนี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นชิงช้าให้นั่งเล่นด้วยนี่ โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย อะไรขนาดนั้น
ว้าว คือมันสนุกมากอะครับน้องอยากเล่นไหม
หอย หอย
แย่งลูกเล่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำทำอะไรกัน เขาเจอเขาเจอเฮ้ยนี่นะครับพานเพน
โอ้ยได้ครับโคตรไวเลย
เฮ้ย แง่มันหายไปไหนวะพาน
ตัวเมียด้วย
อ๋อตัวนี้เป็นตัวเมีย
ใช่มีลูกด้วยครับนี่ไงลูกไข่เต็มเลยครับ
อุ้ย อุ้ยไข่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 โอเคนะครับผมเราก็เอามาถ่ายให้ทุกคนดูแล้วเราไปปล่อยกับคืนถ้าเกิดว่าเป็นตัวผู้มันจะตัวนี้มันจะใหญ่กว่าใช่ไหม
ใช่ตอนนี้นะครับแบบโคตรอยากยิงปลาเลย
จะหาปลาเสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนคือแบบโอ้โห
อยากหาปลามาก
มันจะมีคนหาตอนกลางคืนใช่ไหม
ใช่
โอเคนะครับผม
พี่แมนรีวิวปวดขี้
เดี๋ยวมาเนี่ยมาเนี่ยโอ้โห
ฮะ
มันจะมาถึงทะเลมันจะขาดตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยนั่งอันนี้พอดูหน่อยเนี่ย เออ
โอเคอุ้ยนาทีนอนแล้ว
โอ้ยไม่เท่ว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเท่ว่ะเป็นไงพี่แมนเท่ไหม
ไขว่ห้างหน่อยไขว่ห้างหน่อย
ก็นี่ไงไขว่ห้างแล้วนี่ไง
ว้าย
เฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นวะโอ้โห อะไรครับเนี่ย
มันรับน้ำหนักนาทิวไม่ได้หรือเปล่า
อ๋อ
มันรับได้พ่อกด
ก็รีวิวนะครับนี่น้องรีวิวก็
<laughs>
มาเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนมาดูไฮไลท์ตรงนี้เลย
อะไรอีกอะ
ดูดิว้าย มา
หาดทรายแดง
ตรงนี้จะเป็นหาดทรายแดงนะครับตรงนู้นเมื่อเช้านี้เห็นเขามาตกปลาอยู่ตรงนั้น
อ่า อ๋อวิเราไม่ได้เอาเบ็ดมา
ได้ไปหลายตัวด้วย
อ
แล้วได้ไปหลาย
ู
เหนื่อยว่ะตีลังกาเมื่อกี้
ก็
มา
ทำทำไมอ่ะโอเคพี่แมนแล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อ
พี่สาวของพี่แมนบอกว่าอุ๊บไปก่อน
ไปก่อน
เดี๋ยวเราไปเจอกันยังไงเราก็ต้องข้ามเกาะอยู่แล้ว
แต่เราแต่ เราจะข้ามเกาะ
ถ้าเกิดว่าคนในพื้นที่อ่าของหาดทรายแดงจะรู้เลยว่าเราจะไปที่ไหน
เฮ้
ข้ามเกาะก็จะมีแค่
ยนาทิวนาทิว เราจะไปข้ามเกาะนาทิวดีใจไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไปโรงเรียน
โอ้ยนาทิวเศร้าไม่ได้ไปโรงเรียนอ่ะพี่แมนไปเดี๋ยวนาไปส่งมันไปโรงเรียน
ยิ้มทำไมวะ ยิ้มทำไมวะ
เราจะไปเดินทางโดยการขึ้นอะไร
เรือ
ขึ้นเรือนะคะทุกคนหุย
ขึ้นเรือนะครับครั้งแรกของเราด้วยครั้งแรกในชีวิตของเราเลย
ครั้งแรกของพี่แมนกับนัททิวนะคะทุกคนเพราะว่า
เอาแต่ว่าคุณเคยขึ้นเรือแล้ว
พี่หนูนาเคยขึ้นเรือแนวนั้นนะคือขึ้นเรือโดยสาร
อ่าแล้วใครที่ดูถึงตอนนี้อยู่ก็อย่าลืมกดใจให้พวกเรากดไลค์พวกเราด้วย
กดไลค์กดไลค์ด้วย
เป็นกำลังใจให้พวกเรานะผมเพื่อทำคลิปต่อไปโอเค
โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะถ่ายตอนเดินทางให้ทุกคนดูนะคะว่าเราจะเดินทางไปกันที่ไหนรอดูกันเล
Let's go
ย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปขึ้นเรือแล้วนะคะเอ้ยพี่เบสตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมากทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าท่าเรืออะไร
อย่าลืมซื้อยาอะไรมาพี่ละ
อะไร
ยาแก้แพ้เมาเรืออะไรเงี้ย
อ๋อโอเคได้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 
อ่า
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
ท่าเรือแล้ว
เอ้ยนี่ เราจะเอารถของเราขึ้นเรือไปใช่ไหมพี่แมน
ใช่แล้วครับ
วิเราเป็นครั้งแรกอ่ะโอ้โหจะขึ้นไปได้หรอมันจะรับน้ำหนักแล้วรถเราไหวไหมอ่ะ
ก็สิบล้อก็มานะดูดิดูดิ
อุ้ยเออว่ะ
สิบล้อก็มา
ยังไงสิบล้อเขาก็เพิ่งลงมาจากฝั่งนู้นใช่ไหม
เฮ้ยแต่ครั้งแรกอะไรมันก็ตื่นเต้นเสมอนะเว้ย
เออแล้วรีวิวรีวิวตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นว่ะ
เต้น
เอ้ย เป็นไงนะทิวนาทิวจะได้ขึ้นเรือครั้งแรกนะครับโอ้โหชื่อเรือว่าเฟอร์เฟอร์รี่เกาะจุดๆๆไม่บอกว่าเกาะอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์ทุกคนทีนี้เดี๋ยวเรารอขึ้นเรือแล้วเราจะถ่ายดูนะคะว่าเขาเอารถขึ้นเรือยังไง
อ่า อย่าลืมกดไลค์ด้วย
อ่า เอ๊ะเฮ้ยต่อไปทำไงต่อ
ผมก็ไม่รู้นะครับครั้งแรกเดี๋ยวเราไปดูตอนนี้กันตอนนี้ก็ตื่นเต้นเลย เราก็ยังทำอะไรไม่ถูกนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะโทรถามอ่ามาดามโจกับลุงเฮนริกก่อนว่าเราจะต้องทำไงลงรถหรือเปล่า
ไม่ได้นั่นเลย
A few moments later.
เฮ้ยทุกคนคือตอนนี้นะครับนี่ดูดิ เราก็อยู่บนเรือ โอ้ไม่กอดในรถเราจอดอยู่ตรงนั้นเห็นไหมมาสเกวีแฮน
Koh Chang.
เกาะช้างนะครับทุกคนตอนนี้
The Elephant Island with no elephant.
อ้าว <laughs> ไม่โจ โอเคนะผมใครรู้ว่าเฮลิกพูดว่าอะไรเมื่อกี้นี้ก็บอกพี่แมนด้วย
นี่พ่อพ่อของยูทูบเบอร์นะเนี่ย
ก็ขอสักหนึ่งผลงานเพลงดิไม่ต้องเสียงดังเบาๆพอ
ยูทูบเบอร์ขอต้องจัดให้ ลองเรือมาหารัก
เอาใกล้ๆเรื่องถือกล้องให้วะ
สักคน
มาจี้จี้ปากพอ
รวยหรือจนให้ทานรักบ้าง
โอ้แกก็ลองหลบลิขสิทธิ์หน่อยพี่
คุณมันใกล้เกินไปไหม
ตอนลงมานะคะไม่กล้าถ่ายเพราะว่าพี่หนูนาถ่ายไม่ได้นะคะทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนี
เวียนหัว ตอน่นี้เราก็จะนี่ถึงท่าเรือแล้วครับก็จะข้ามฟากไปแล้ว
ท่าเรือแล้ว เรากำลัง เรากำลังจะลงแล้ว โอเคค่ะตอนนี้ก็ เรามาถึงเกาะเกาะเกาะอะไรไม่บอกเนาะ
เกาะช้าง
อ้าวน้องริวบอกน้องริวบอกไปแล้วทุกคนโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่พักกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าที่พักของเรานั้นจะเป็นยังไงนะคะไปดูกัน พี่แม่เกิดอะไรขึ้น
มันขึ้นเกียร์สองไม่ได้ดิโอ้มันชันมากเลย
อันนี้ อันนี้เกียร์อะไร
เกียร์หนึ่ง
อ๋อ โห อันตรายมากเลย วิเราขึ้นเขากันแล้ว เขาบอกว่าต้องมาเช็คอินที่นี่ด้วยนะศาลเจ้าพ่อเกาะช้างอ่ะ นี่เรามาขอพรที่นี่ได้
มีเนี่ย
และตอนนี้เราก็น่าจะใกล้ถึงแล้วทุกคนเพราะว่านี่เลยโอ้โหเห็นตึกเห็นอะไรแล้วเมื่อกี้เห็นแต่ป่า และแล้วตอนนี้เราก็ถึงที่พักของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนบรรยากาศดีมากนี่โอ้โหเป็นไงน้องเดียวเหนื่อยไหม
แล้วก็ถึงที่พักแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวบอกว่าทางมานะสนุกสนุกตื่นเต้น
สนุกสนุก
สนุกมากจริงๆนะคุณ beautiful อ่ะฟูใจอ่ะ
แม่ทะเลฝั่งโน้น
สวย
Beautiful นี่สงสัยไปเห็นฝรั่งข้างทางค่ะทุกคน
วิดูฝรั่งคนนู้นดูฝรั่งคนนี้มีแต่ขาวๆพี่แมนชมทุกตลอดทางเลยนะคะเมื่อกี้เนี่ย
พูดอะไร
ห้องอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
พูดอะไร
อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูห้องนะคะเดี๋ยวเราดูห้องพักของพวกเราเลยว่าจะเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ตรงที่ว่าเรามาพักนะบรรยากาศคือดีสุดๆไปเลย นี่บรรยากาศสวยมาก โอเคพี่แม่ทำอะไรเนี่ย
ไงพี่ก็จะลองฝีมือกับพานแทนไง
อ๋อเหรออุ้ย ทำไมมันเป็นคนแบบนี้ ฮะ
อยากจะบอกว่าแทงไม่ลงสักรูนอกจากรูเดียว
จ้า พี่แมนบอกว่าให้พี่ตั้งกล้องเพราะว่าพี่แมนจะแกล้งพี่โจนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกัน หัวจะปวดกับพี่แมน ชอบแกล้งคนอื่นวู้ทุกคน สาวว่ายน้ำ
นี่คือที่เธอพาเราเที่ยว
ว้าว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปดูทะเลกัน บอกเลยว่า
ก็เราอาจจะมีเนี่ยตรงนี้ตรงนี้นะ
โคตรดีอ่ะ นี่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  วู้สวยมาก สวยมากทุกคน วู้ โอ้โอ้
เฮ้ยน้องทิวอย่าเพิ่งลงไปนะ
สวยมากเป็นคิงคองอีกแล้ว
เราก็จะมาชิวๆกันอยู่ที่นี่นะครับทุกคนอาจจะเป็นตรงนู้นก็ได้นะครับมันจะมีหาดเล่นน้ำอยู่ต้องจะว่าตรงนู้นก็ได้นะตรงนั้นเนาะ
ทะเลสวยมาก
น้องทิวดูโดนพ่อลูก
นาทิวชอบไหมนาทิวชอบขนาดไหนกี่คะแนนให้กี่คะแนน
โอ้ my god
เจ็ดเต็มสิบ
โอ้เจ็ดเต็มสิบ
ก่อนจะเข้าพักเรามาเล่นตีเบลเล่กันก่อนดีกว่ากับนัททิวนัททิวท้าพ่อเลยนะ
โอ้โห แน
นัททิว่ถ้าเกิดใครแพ้ไงใครแพ้ต้องแบบว่าใส่ชุดเล่นน้ำแบบว่าแบบ
ใครแพ้ทำไม บิกินี่
บิกินี่เล่นน้ำเลย
อ๋อนาทิวใครแพ้ใส่ชุดบิกินี่นะ
เฮ้ยเสือกครับ
โอ้โอเค เฮ้ยโอ้ยขอบคุณด้วยใส่ชุดบิกินี่เล่นน้ำ
เฮ้ยโอ้ โอ้
ใครอยากให้พี่แมนใส่ชุดบิกินี่รีบๆกดไลค์มาเลย
รอดูเลย
รอดูเลยทุกคนพี่แมน
ฮะ
มีอะไรอีกเหรอ
นัททิวอยากวัดลำแข้งอ่ะอยากวัดแบบเบซิเดลว่าเขาเรียกอะไรนะความแรงของคลื่นแข้งของตัวเองจะ
ไม่เอาไม่วัดละ ไม่วัด
อ่า
ขนาดไหน
พี่แมน
ฮะ
ยังยัง
ทำไม
ไม่อยากนวดขาให้อีกแล้วนะ
นัททิวลองดิ
ไม่อยากนวดอีกแล้วนะ
โอ้โห
อย่างนี้เรียนมวยไม่ได้นะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้
ขนาดเต้
เรียนมวย
เอา
เบาๆ
ไม่ได้นะ
แมนลองดิ
อุ้ย
พอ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 
อันตรายอันตราย
ถ้าเกิดคุณพูดไม่รู้เรื่องนะคุณเห็นนี่ไหม
อะไร อะไรอ่ะก็เห็น
ลูกคู่
แล้วไงอ่ะ เนี่ยไงอ่ะ
ตับศอก
ลงลงแล้วไงอ่ะฮะไปนู่นไปเตะบอลอุ้ยอุ้ยยังไงยังไงหืมหืม
โชกเข้าให้
ที่นี่มีให้เราเล่นเยอะมาก อุ้ยสิบครับ
เฮ้ย
นาทิวได้สิบ
เก้าเก้าเก้าดูนะ
นาทิวได้เก้าเดี๋ยวมาดูพ่อแมนบ้าง ยังไง ทำไมไม่แม่นกันเลยอ่ะ
มา เอางี้ดีกว่า
อะไร
นัททิวเราไปเตะบอลแข่งกัน
โอเค
ถ้าเกิดใครแพ้ ใส่แต่
จริง
ไม่ต้องใส่บิกินี่ละ ใส่กางเกงในผู้ชายแหละเราเนี่ย
แต่พี่แมนก็ต้องใส่ไงเพราะพี่แมนแพ้บอลเล่แล้วไง
ไม่ไม่ไปเปลี่ยนได้ไหม
ไม่ไม่
คือเอาเอานี้ดิ
ไม่ได้ไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้อะ
ไม่ได้อย่ามาโกง
และตอนนี้ พี่แมนก็พร้อมแล้ว คุณพร้อมหรือยังนัททิว
พร้อม
ไปพายเรือ
ฮะเดี๋ยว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 เออเราจะเตะบอล
ยังยัง
เข้าแล้วครับหนึ่งลูกไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวหนึ่งศูนย์ครับตอนนี้หนึ่งศูนย์ครับแทนช่วยน้อง
เอาช่องมา
ทิวแล้วทิว
คุณจะยิงของตัวผม
ทิวแล้ว ทิวเข้าแล้วยิงเออสองศูนย์ครับนาทิว
เรียบร้อย
ไม่เข้าครับ ไม่เข้าครับนาทิวแล้วอีกลูกเดียวนาทิวยิง เออสามศูนย์จบเกมครับผมพี่แมนก็ยังได้ใส่ชุดบิกินี่อยู่ดีนะครับใส่คนเดียวด้วยก็ขอแสดงความยินดีกับการใส่ชุดบิกินี่ของคุณด้วยนะครับผม
สองรอบแล้ว มันฟาวมันฟาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่แมนไปไหนมา
ไปซื้อน้ำมาครับ
อุ้ยคนละห้าบาทน่ารักจัง
ห้าบาทที่ไหน
อะไรอ่ะ
ห้าสิบ คนละห้าสิบ
โอ้โอ้โอ้ขอชิมหน่อยดิ เป็นไง
แก้วเดียว
ก็อร่อยนะ
อืม
มันมีความหอม
โอเคทุกคนเหนื่อยละ ขอพักก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราไปเข้าห้อง
ไป โอเค
โอเคนะผมและตอนนี้เราก็มาถึงห้องพัก
ห้องพักแล้วโอ้โหสวยมากข้างในยังใหญ่มาดู
ว้าว มีอ่างกุชชี่ด้วยใช่ไหม
ไม่ได
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปดูโอ้โหตรงนี้คลาสสิกมากครับทุกคน
้
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ my god ฉันชอบสิ่งนี้
ไปเข้าไปในบ้าน
รีวิวชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบแล้วทิวชอบไหม
ชอบ
ตอนนี้นะครับเราจะไปช่วยพี่หนูนาถือกระเป๋าตอนนี้ไม่นาไม่ไหวแล้วดูสภาพเหมือนจะเป็นลมเราต้องเติมพลังด้วยการกินแล้วช่วยถือของนะฮะ
รู้ไหมว่าทำไมหมดพลัง
หมดพลังเพราะอะไรครับ
ตั้งแต่ถือกระเป๋าขึ้นรถจากที่ว่าลงทะเลแล้วนะขนขึ้นก็ลูก
อาจจะบอกว่าผมคนเดียว
พอเอาลงก็เอาลงก็ลูก
เอ้าเขาก็ถือมาคุณจะบอกว่าผมไม่ได้ช่วยถือแต่ผมก็ถือของมาตั้งเยอะอันนี้คุณหาเรื่องผมมะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ แล้วจะเอาไง
ไอ้
ไง
ไอ้ใช่ไหมไอ้นี่เอาไงใช่ไหม เด็กๆออกไปข้างนอกก่อนไหมเฮ้ยเกือบ ไม่เอาแบบนี้ เกือบไปแล้วพี่หนูนะเกือบโดนพี่แมนแล้ว
ดีนะรีวิวห้ามไว้น่ะงั้นโดนแล้วเนี่ย
แต่ว่าทุกคนดูนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูว่าแต่ละมุมอุ้ยคุณหนูนะ
ครับ
ดูสิมีกระจกให้เราด้วยตรงนี้
อุ้ย
ตรงนี้ก็จะมีโอ้โห
ยังเรียนต่อ
ที่ทำงาน
โอ้โห
นั่งชมวิวจิบกาแฟ
อืมบรรยากาศแบบออกมาคือแบบสวยเลยเนาะ
โอ้ my god ไม่น่าเชื่อนะทุกคนว่าตรงนี้มันจะเป็นอะไรอลังการอะไรขนาดนี้ฉันอยากจะบอกทุกคนว่ามันโอ้มันเท่มากๆเลยฮะแล้วฉันจะจิบกาแฟโอ้แล้วไปดูเตียงตรงนี้ว่ามันจะนุ่มขนาดไหนนะฮะดูดิว้าว โอ้มันนุ่มจริงๆนะครับดูดิดึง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 โอ้โหถ้าเกิดแล้วนะฮะโอ้แต่ว่าเรามีลูกมาด้วยเนาะที่ประเด็นนะนะรอลูกหลับ
โอ้โห โอเคก็กว่าจะมาถึงก็จะได้เช็คอินก็เหนื่อยไปกันเยอะอยู่นะทุกคน บรรยากาศข้างนอกก็คือโอเคแบบชอบมากสวยตอนนี้ก็คือ เขาเข้าเขาเข้าห้องกันเมื่อแล้วอยู่ใครอยู่มันเลยพี่แมน
เดี๋ยวเราไปดูห้องพ่อ ไป
ฮะ
มามาเดี๋ยวไปดูห้องพ่อกันดีกว่า
อะไร เอา
เฮ้ยเปิดร้านแล้วเตียงพ่อจะนิ่มหรือเปล่าดูดิ
เอาไปก็แม่กันได้นะ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเตียงพ่อนิ่มมากเลย เฮ้ยพ่อมันได้แล้วพ่อแบบนี้ พ่อลองดูดิพ่อลองดูดิ
ไม่เอา
อึ๊บโอ้โหพ่อลองเด้งดิ
มันนิ่มหนูมันนิ่ม
โอเคแต่ละห้องก็จะคล้ายๆกันนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นเตียงคู่เหมือนกันนัททิวห้องกว้างมากเลยอ่ะ
อืมใช่
เออ
น่ะแถมมีตู้เย็นด้วยนะ
กว้างอ่ะ หุยไหนหุยหูมีกาแฟกาแฟ หุยดีอ่ะ
เออแล้วในตู้เย็นมีอะไรไหมนี่
ในตู้เย็นมีอะไรกินไหมลองดูดิ
หุ้ย
หุย โหสุดยอดป๊าดแบบนี้พ่อแมน ก็จะไม่ได้นอนนะสินะ
ใช่
โอ้
โอเคนะครับผมก็วันนี้ก็เป็นเวลา
มาเด็กๆ
สี่โมงครึ่ง
บ่ายสามจะครึ่งแล้ว
บ่ายสามโอเค
โอเคนะครับผมก็เราก็จะพักผ่อนกันก่อน
ใช่
แล้วพรุ่งนี้เราก็มาเจอกันใหม่กับ
โอเค
อ่ะ
คลิป
เที่ยวเกาะช้างสามวันสองคืน
ต่อจากคลิปนี้เราได้เจอกันแน่นอนแล้วเราจะไปเล่นทะเลกัน
ใช่ ใครรอดูก็คอมเมนต์นะ
คลิปหน้าใช่ไหมนะทิว
ใช่
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ให้พวกเราด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ทิวทิวมาดูทาง